สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้มาคุยกันเรื่องว่านตัวหนึ่ง ชื่อว่านโพธิบัลลังก์ ว่านโพธิบัลลังก์เนี่ย เขาเป็นตระกูลอโกนิมานะคะ มีความคล้ายกันกับ ว่านขันหมากอยู่บ้างนะคะ เพียงแต่ว่าเขามีเส้นใบที่เป็นสี แดงที่ชัดเจนมากๆนะคะ มีความสวยงามมาก ลักษณะหัวเป็นเง่าใบเหมือนใบโพแต่ห่อตัวขึ้นเล็กน้อย ห่อตัวเนี่ยคือลักษณะของตอนที่เขายังโตไม่เต็มที่ แต่จริงๆถ้าเขาโตเต็มที่รับหาแสงเนี่ยเขาจะแอ่นขึ้นมา กระดูกกลางใบสีชมพู มีเส้นเป็นแนวคล้ายก้างปลาสีแดงเรื่อๆทั้งสองด้าน ทั้งด้านบนและด้านหลัง นี่นะคะ คือแดงทะลุเขาเรียกว่าแดงทะลุมาจนถึงหลังใบ แต่ถ้าเป็นใบอ่อนเนี่ยเขาก็จะมีความห่อ แล้วก็ ทะลุไหม ยังไม่ทะลุนะคะ แต่พอเต็มที่แล้ว เขาก็จะเป็นสีแดงเข้ม <laughs> แหมจับเอ็นมาแล้วไม่ยอมกลับ นะคะ ลักษณะลำต้นเขาก็เหมือนอาโกเนมาหรือว่าเหมือนพวกว่านขันหมากเนี่ยแหละ ก้านใบสั้นปลายใบ ไม่เรียวแหลมแต่มนเข้า คือไอ้เรื่องปลายใบมนปลายใบไม่มนเนี่ยในคำบรรยายของคนโบราณเราค่อนข้างงง เอาเป็นว่าโพธิบัลลังก์คือไม้ที่เหมือนกันกับ คล้ายกันกับกลุ่มของว่านขันหมากนะคะ เป็นกลุ่มอโกเนมาแล้วก็มีลักษณะความโดดเด่นอยู่ที่กระดูกกลางใบแล้วก็เส้นใบนะคะที่มีสีชมพูหรือจะเรียกว่าสีแดงก็ได้ที่ชัดเจนมาก อันนี้คือเป็นจุดแยกที่ชัดเจนของ ว่านไม้มงคลที่มีชื่อว่าต้นโพธิบัลลังก์นะคะ คุณประโยชน์ เนื่องจากต้นโพธิบัลลังก์มีลักษณะสวยงามอยู่ในตัวหากได้ปลูกในกระถางลายครามขนาดเล็กตั้งไว้ในห้องรับแขก จะเป็นที่เจริญตาเจริญใจแก่ผู้พบเห็น นอกจากนั้นยังเป็นว่านทางเสี่ยงทายให้คอยสังเกตดูที่ต้นว่าน ถ้าแห้งเหี่ยวเฉาหมายถึงความประสบ แต่ความอาภัพอับโชค อย่างไรก็ดี ผู้ที่ปลูกว่านนี้ควรบำเพ็ญตนอยู่ในสัตย์ในศีลครอบครัวจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองด้วยลาภยศ ธนสารสมบัติสิ่งของใดที่มีค่าและได้มา ควรจะแบ่งสรรปันส่วนทำบุญทำทานบ้างตามสมควรว่านจะมิเหี่ยวเฉาเลย คือว่านอาศัยคนคนอาศัยว่านนะคะ ต้นนี้ก็คือ ต้องหมั่นทำบุญทำทานมีศีลมีสัตย์ก็จะทำให้ว่านมีความเจริญงอกงามดีและผู้ที่ปลูกว่านนี้ก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองไปด้วย เวลาปลูก ก็ระวังเรื่องของความสะอาด เวลารดน้ำก็เสกด้วยคาถานะโมพุทธายะนะคะ อันนี้ก็คือว่านโพธิบัลลังก์หรือว่านโพบัลลังก์ ว่านเก่าต้นหนึ่งที่คนอาจจะรู้จักกันน้อยนะคะ แต่ก็เป็นว่านที่มีความสวยงามและมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากต้นหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ